ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Craze Thailand แหล่งรวมความหลงใหลในรถยนต์ที่ไม่เหมือนใคร ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ฟีเจอร์เด็ดๆ และอัปเดตในโลกยานยนต์ที่จะตามมาอีกมากมาย การสนับสนุนจากทุกคนคือพลังสำคัญที่ช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักรถทั่วประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถสปอร์ตระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ดุดันล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม นั่นคือ Toyota Supra รุ่นปี สองพันยี่สิบหก การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมภายนอกเท่านั้น แต่คือการยกระดับสมรรถนะเทคโนโลยีและความรู้สึกในการขับขี่ให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Supra ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เฉียบคมขึ้นเส้นสายของตัวรถมีความโค้งเว้ามากขึ้น ฝากระโปรงหน้าทรงยาวพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดแบบ Adaptive Design เพรียวล้ำกระจังหน้าใหม่กว้างขึ้นช่วยในการระบายความร้อน ส่วนด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์ในตัวไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และดิฟฟิวเซอร์ทรงสปอร์ตที่รวมท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ เสริมความเร้าใจให้มากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ Supra สองพันยี่สิบหก ยังคงให้ทางเลือก สอง แบบ คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบกำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่วนรุ่นหลักคือเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตร การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะหรือเลือกเกียร์ธรรมดา หก จังหวะสำหรับคนรักความรู้สึกในการขับขี่แบบดั้งเดิม ในด้านสมรรถนะโตโยต้าได้ปรับแต่งช่วงล่างใหม่เพิ่มความแม่นยำในการควบคุมพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive และ Differential Limited Slip แบบอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้น น้ำหนักตัวถังเบาลงด้วยการใช้วัสดุอลูมิเนียมและคอมโพสิต ส่งผลให้รถมีการตอบสนองที่ฉับไวและควบคุมได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและบนถนนภูเขา เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับดีไซน์แบบสปอร์ตผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุค แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับแต่งการแสดงผลได้หลากหลายอินโฟเทนเมนต์กลางแบบหน้าจอสัมผัส สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบอัปเดตแบบ โอ ที เอ และรองรับคำสั่งเสียงในหลายภาษา รวมถึงภาษาไทย เบาะนั่งภายในเป็นหนังแท้และอัลคันทารา ตัดเย็บสองโทนสีเช่นดำแดงเสริมความสปอร์ตพร้อมการรองรับสรีระอย่างดีสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลแถบตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ใหม่เพิ่มความหรูหราในแบบรถแข่งพร้อมไฟตกแต่ง ambient light รอบคัน ด้านความปลอดภัย Toyota Supra ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense Generation ใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อถอยหลังระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมกล้องและเรดาร์ที่พัฒนาใหม่ ให้การตรวจจับแม่นยำยิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศ สิ่งที่ทำให้ Supra สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างสมรรถนะระดับสูงกับความสะดวกในการใช้งานจริง เทคโนโลยีที่ทันสมัยและดีไซน์ที่ดึงดูดทุกสายตาไม่ใช่เพียงรถสำหรับวันหยุดแต่สามารถใช้งานได้ทุกวันอย่างมีสไตล์ ไม่ว่าจะขับบนถนนในกรุงเทพมหานคร หรือวิ่งบนเส้นทางสายเขาในเชียงใหม่ Supra ใหม่ก็พร้อมมอบประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจทุกครั้ง ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรีวิว Toyota Supra ปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Auto Craze Thailand หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและแชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบรถยนต์ได้รู้จักกันมากขึ้น เราจะกลับมาอีกครั้งกับรีวิวรถรุ่นใหม่ รถซูเปอร์คาร์และรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในไทยและทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วพบกันครับ